ไหนๆวงของท่านครูก็ขาดคนซะมาก รวมวงกับปลัดเสียสิ วงจะได้ใหญ่ขึ้น
เห็นทีครูด้วงจะยังตั้งตัวไม่ทันมั่งกระหม่อม
เอาล่ะ ฉันก็ไม่อยากฝืนใจใคร ลองยกวงมาประชันกันสักตั้ง จะได้รู้กันไปว่า วงใครควรจะมารวมกับวงใคร อย่างนี้ดีไหม ท่านปลัดเหมือน
น้อมรับด้วยเกล้าขอรับ ข้าพุทธเจ้าเองอาจจะต้องฝากตัวเป็นศิษย์ครูด้วงก็เป็นได้หากว่าในวันประชันเนี่ย วงของข้าพุทธเจ้าเกิดพ่ายขึ้นมา
ว่าไงล่ะท่านครู
เป็นพระมหากรุณาธิคุณ พระเจ้าค่ะ ไอ้ข้าง ชาตินี้ เอ็งจะเอาดีได้ไหมเนี่ย
เราซ้อมกันมาทั้งวันแล้วนะขอรับ ให้พวกเราพักบ้างเถอะ
ซ้อมไป อย่าหยุด เอ็งมีอะไรเหรอวะไผ่
พ่อครูครับ ถ้าข้าได้ตีเปิงมางศักดิ์สิทธิ์คอกนี้ วงเจ้ากรมปลัดต้องแพ้ในวันประชันแน่ครับ
เอ็งมั่นใจขนาดนั้นเชียวเหรอวะไอ้ไผ่ ดี เมื่อใจเอ็งแน่จริงแล้ว ตีเปิงมางคอกใดมันก็เหมือนกัน ไปซ้อมต่อได้แล้ว
แต่พ่อครูครับ
ข้าบอกไปซ้อมต่อกับยินเรื่องไง ไป
พ่อครู ไอ้ติ่งไม่สบายมาก ข้ากลัวมันจะหายไม่ทันในวันประชันขอรับ
กูทำดีและซื่อสัตย์กับสำนักมาโดยตลอด แต่พวกครูไม่เคยเห็นหัวกูเลย
จริงด้วยพี่ ข้าก็อยากรู้นัก ว่าสำนักนี้ถ้าไม่มีพี่สักคนเนี่ย มันจะไปรอดไหม อีฉาย เมื่อเห็นว่าพ่อครูก็จะสนใจ ว่ามันจะเป็นตายร้ายดียังไง
หลับหูหลับตาซะ หากไม่อยากได้ยินได้เห็นอะไร
เพลงเชิญผี
แข็งใจหน่อย เอา แข็งใจหน่อย เอา
เฮ้ย คืนนี้ถ้ามึงได้กินกะทิรีบเข้านอนเลยนะมึง
ทำไมอะพี่
เอานะไม่ต้องถามหรอก
เออ หมู่เนี้ยทำไมดูหน้าตาพี่ไม่ค่อยสบายเลย
ก็แม่กูอะดิ ทำนาอยู่คนเดียว กูอยากกลับบ้านไปช่วยแม่กูทำนาวะ
แล้วพ่อพี่ล่ะ
พ่อกูเหรอ กูไม่เอาไหน พ่อกูก็เลยไม่อยากจะนับว่ากูเป็นลูก แต่เอาเหอะ อย่างน้อยกูก็ยังมีแม่ให้กูเป็นห่วง ขอบใจว่าพิง
ใกล้ถึงวันประชันแล้ว ดูเจ้าไม่ตั้งใจซ้อมเลย
ข้าไม่มีสมาธิ
แล้วถ้าเจ้าแพ้จะทำยังไง เดี๋ยวก็ได้ไปอยู่กับปลัดเหมือนหรอก
ข้าขออยู่กับเจ้าที่นี่ได้ไหม เจ้าบอกข้าเอง ว่าเจ้าจะทำทุกอย่าง เพื่อคนที่เจ้ารัก ข้าเองก็เช่นกัน ข้าจะอยู่กับเจ้า อยู่กับพ่อครูที่นี่ตลอดไป เจ้าไม่เชื่อข้า หากข้าผิดคำ ขอให้ข้าตายด้วย
พออะไรอะ เล่นอะไรแบบนี้ ฉันอุตส่าห์มาหวังว่าท่านครูเนี่ย จะแสดงฝีมืออย่างเต็มที่ แล้วนี่อะไร ปีพาดเพี้ยนๆแบบนี้เหรอ วงแบบนี้ ท่านครูยังมีหน้ามาประชันกับเขาอีก ฉันน่ะผิดหวังมากๆ
พวกเองก็ได้เห็นกันแล้วนะ ว่าวันนี้ วงครูด้วงพ่ายต่อข้า
ใครอยากสบายตามกูมา
มานี่เอามาไอ้ควายไปก็ไปแต่ตัวดิ ทุย
มึงนึกว่ากูต้องการมือฉิงขี้ข้าอย่างมึงเหรอ
กูจะเป็นไงมันก็เรื่องของกู กูไม่ใช่หมาเลี้ยงไม่เชื่องอย่างพวกมึง แล้วพวกมึงเนี่ย เตรียมตัวตายไว้ได้เลย ใครยังไม่มีโลงเนี่ยบอกกู เดี๋ยวกูจะหามาให้ ถือว่าทำบุญให้กับไอ้พวกไร้สัจจะอย่างพวกมึง ทำไม
เฮ้ยพ่อ พอแล้ว ถึงยังไง กูขอให้มึงนึกถึงข้าสุกูบ้าง
พระครู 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 พระครู
มึงจะคิดมากไปทำไมวะ มึงคิดถูกแล้วที่มาอยู่ที่นี่เนี่ย ไม่นั้นพี่ไผ่คงไม่มาหรอก จริงไหมติง
เออว่ะ กูขอบใจมึงมากนะเว้ยที่อุตส่าห์ชวนกูมาด้วย ไม่งั้นกูก็คงดักดานเหมือนเดิมเลยวะ
มากนะ
วิญญาณที่กองนั้นมันร้ายนัก ครูด้วงโชคดีที่มีวิญญาณคอยปกป้อง
แต่อีกไม่นาน คนที่โชคดีจะต้องเป็นข้า